สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 11 กันยา 64 นะครับ ทุกท่านครับเช้าวันนี้ก็คงยังไม่มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมมากนักนะครับ ก็อยากจะเน้นย้ำนะครับสำหรับผู้ที่ สมัครประกันสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สมัครใหม่ในเดือนสิงหาคมนะครับ หรือคนที่เป็นสมาชิกอยู่เดิมแล้ว แล้วตรวจสอบในเว็บไซต์นะครับ ตรวจสอบผลแล้วว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ท่านไม่ต้องรอแล้วนะครับ สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะครับ การดำเนินการยื่นทบทวนสิทธิ์ ก็คือการดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่อยู่ในเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับกรอกข้อมูล เซ็นชื่อแนบเอกสาร แล้วก็ส่งไปที่ประกันสังคมทุกที่ใกล้บ้านท่านนะครับ หรือส่งไปรษณีย์ไปก็ได้นะครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาของการทบทวนสิทธิ์นะครับ สำหรับคำถามที่เข้ามานะครับสำหรับผู้ทบทวนสิทธิ์นะครับ ถามว่ายื่นทบทวนสิทธิ์แล้วจะได้รับทราบผลเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งข้อมูลคร่าวๆนะครับที่ทางท่านโฆษกประกันสังคม ได้แจ้งมาก่อนหน้านี้ก็คือว่าเมื่อยื่นทบทวนสิทธิ์แล้ว ก็จะมีการรวบรวมเอกสารเข้าคณะกรรมการนะครับ แล้ว ท่านก็จะต้องรอติดตามผลในเว็บไซต์เหมือนเดิม ในเมนูเดิมนั่นแหละนะครับ แล้วก็การโอนเงินสำหรับผู้ที่ทบทวนสิทธิ์แล้วผ่านนะครับ ก็จะโอนเงินในรอบเดียวกับรอบเก็บตก ก็คือการโอนเงินซ้ำทุกวันพฤหัสของทุกสัปดาห์ นั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่สถานะของท่านเปลี่ยนเป็นผ่านนะครับ ก็รอรับเงินในทุกวันพฤหัสนะครับ เช็คได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถามว่ากำหนดการอย่างเป็นทางการเช่น การประกาศผลการทบทวนสิทธิ์ สามารถเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์เมื่อไหร่ถึงจะได้นะครับ ก็อันนี้ยังไม่ออกมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นขั้นตอนของการรับเอกสารอยู่ คาดว่าจะมีการพิจารณาเป็นรอบๆไป แล้วน่าจะมีการ กำหนดนะครับวันเข้าไปเช็คผลทบทวนสิทธิ์นะครับ ท่านไม่ต้องเข้าไปเช็คทุกวันขนาดนั้นนะครับ ก็คงมีการวางเป็นกำหนดการออกมานะครับ ส่วนคนที่ ผ่านแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นผู้ที่ผ่านแล้วตั้งแต่ เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ ตกหล่นในเรื่องของการโอนเงิน ก็มีการโอนเงินซ้ำทุกวันพฤหัสนะครับ ส่วนคนที่เพิ่งผ่านจากการตรวจสอบผลเมื่อ 7 กันยาที่ผ่านมานะครับ ก็ได้แจ้งไปเมื่อวานแล้วครับว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้แจ้งกำหนดการคร่าวๆว่า 20-30 กันยานี้นะครับสำหรับผู้ที่ สมัครม40 เมื่อเดือนที่แล้วใน3บวก16 จังหวัดหลัง นะครับที่สมัครภายในวันที่ 24 สิงหารวมถึงผู้ที่ตกหล่น 10 จังหวัดแรกที่สมัครภายในวันที่ 10 สิงหานะครับที่เพิ่งจะผ่านเมื่อวันที่ 7 กันยานี้นะครับ ก็รอรับเงินนะครับงวดแรกสำหรับท่านที่สมัครใหม่นะครับ 20-30 กันยานี้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนกลุ่มที่รอเงินงวด 2 ก็คือม33 ม39 ม40 ใน 13 จังหวัดแรก ก็รอรับเงินช่วงเดียวกันครับคือ 20-30 กันยาสำหรับผู้ที่จะต้องได้งวดที่ 2 แล้วคือได้รับงวดแรกไปแล้วรอแค่งวด 2 นะครับ ส่วนกลุ่มที่ทับซ้อนก็คือกลุ่มที่เป็น 13 จังหวัดแรกแต่เพิ่งจะผ่านนะครับก็มีลุ้นว่าจะได้ทีเดียวนะครับ2งวดเลยสำหรับม40นะครับถ้าหากว่าอยู่ใน 13 จังหวัดแรก ก็รอความชัดเจนอีกไม่นานนะครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีได้ให้ข่าวเมื่อวานนี้ว่ามีความเป็นไปได้นะครับถ้าหากว่าเป็น 13 จังหวัดแรกแล้วเพิ่งจะผ่าน ซึ่งจริงๆแล้วต้องได้รับ2งวดนะครับก็แปลว่าม40ต้องได้รับทีเดียว 10,000 เลย อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับก็เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกไม่นานนะครับ และนี่คือ ความคืบหน้านะครับทั้งหมดนะครับ ก็ ถามว่าตอนนี้ยังมีประเด็นอะไรที่จะต้องคอยติดตามนะครับ ก็คงเป็นเรื่องของกำหนดการนะครับโอนเงินแล้วก็กำหนดการการเข้าไปตรวจสอบผลสำหรับการทบทวนสิทธิ์เพราะว่าการทบทวนสิทธิ์นั้นเปิดตั้งแต่ ต้นเดือนกันยานะครับไปจนถึงวันที่31ตุลาเลยนะครับจะเห็นว่าระยะเวลาของการยื่นทบทวนสิทธิ์นั้นค่อนข้างยาวนะครับแต่ท่านโฆษกประกันสังคมก็เน้นนะครับว่าให้รีบยื่นเพื่อที่จะยื่นก่อนพิจารณาก่อนนะครับเพราะยังมีขั้นตอนของการเข้ากรรมการอีกนะครับ แล้วเดี๋ยวคงมีการแจ้งกำหนดการว่าจะให้เข้าไปเช็คผลการทบทวนสิทธิ์เมื่อไหร่นั่นเองนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับระมัดระวังสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อุทกภัยด้วยนะครับก็ตอนนี้มีข่าวในเรื่องของฝนตกหนักในหลายพื้นที่มีพายุเข้าด้วยนะครับก็ขอทุกท่านระมัดระวังตัวด้วยนะครับ สำหรับวันหยุดนี้ก็ขอทุกท่านนะครับมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับแล้วก็มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมก็จะนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ